สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เรามาพบกับวิชานาฏศิลป์ออนไลน์ by Kru Oät กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเรียนเรื่องท่าประกอบเพลงและศัพท์การละครไทยกันนะครับ ซึ่งท่าประกอบเพลงนะครับก็จะแบ่งได้เป็นสองประเภทก็คือ ภาษาท่าประกอบเพลงปลุกใจและเพลงพระราชนิพนธ์ครับ ภาษาท่าประกอบเพลงปลุกใจและเพลงพระราชนิพนธ์นั้นก็ได้นำภาษาท่าที่ใช้ในการแสดงนาฏศิลป์สามารถนำมาดัดแปลงเพื่อให้เป็นท่ารำประกอบเพลงต่างๆได้ เพื่อสื่อความหมายของเพลงและความสวยงามในการแสดงนะครับสองการแสดงท่าประกอบเพลงพรปีใหม่ เพลงพรปีใหม่เป็นเพลงที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงพระราชนิพนธ์ทำนองเพลงไว้นะครับ เนื้อหาของเพลงก็พูดถึงเรื่องของการอวยพรให้มีความสุขเนื่องในวาระโอกาสวันขึ้นปีใหม่ของไทยนั่นเองครับ นี่นะครับคือตัวอย่างเนื้อเพลงพรปีใหม่นะครับ เรามาฟังตัวอย่างและท่าประกอบเพลงพรปีใหม่กันเลย
สวัสดีวันปีใหม่เธอ ให้บรรดาเราท่านรื่นรมฤกษ์ยามดีปรามปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสีโปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรีสวัสดีวันปีใหม่เธอ
นี่นะครับคือตัวอย่าง การแสดงของเพลง พรปีใหม่นะครับ เมื่อนักเรียนดูคลิปเสร็จแล้วเนี่ย นักเรียนก็อย่าลืมฝึก ท่ารำและการแสดง ของเพลงพรปีใหม่กันด้วยนะครับ เมื่อนักเรียนฝึกเสร็จแล้วเนี่ยก็อย่าลืมส่งคลิปวิดีโอมาในแอปพลิเคชัน ไลน์ กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Kru Oät ต้องขอตัวลาไปก่อน สัปดาห์หน้าจะเรียนกันเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามชมตอนต่อไปได้เลยครับ สำหรับวันนี้ Kru Oät สวัสดีครับ